ไปพูดคุยกันต่อเนื่องเลยค่ะกับทางด้านคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลค่ะจากบล.ซีไอเอ็มบี ประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณธีรศักดิ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับนุ้ยครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับโอแบงค์ด้วยนะครับ
ข้อ
โอเคครับ
ครับครับวันนี้มาทุกวันพฤหัสครับพี่
ช่วยกระปุกนุ้ยหน่อยนะครับพฤหัสทีไรนี่เป็นเรื่องทุกทีเลยนะครับ
ก็ยังช่วยไม่ได้พี่
แต่ว่าช่วยอะไรไม่ได้เลย
ช่วยไม่ไหว ครับผม ตลาดนะครับถ้าดูในฝั่งฟิวเจอร์นะครับ จะเห็นว่า
ค่ะ
บริเวณ 980 เนี่ยมันเหมือนมีแรงสู้นะครับ มันเหมือนมีแรงสู้ แต่ยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นแรงซื้อของนักลงทุนต่างประเทศหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจยังไงก็คือไอตัวของตลาดเนี่ยมันมีแนวรับนะครับอยู่ที่ 1,560 นะครับเป็นรับที่สำคัญมากๆนะครับถ้าหลุด 1,560 จุดลงไปเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณในเชิงลบแล้วก็ตลาดมันน่าจะลงแรงนะครับก็เลย
อืม
ค่ะ
เรียกว่ามันอาจจะมีเงินนะครับของนักลงทุนต่างประเทศบางส่วนเนี่ยเลือกที่จะเสียบเข้าซื้อตรง 1,560 หรือว่าในฝั่งฟิวเจอร์ก็ดีที่สามารถทำให้ยืนแข็งๆเหนือ 980 จุดเนี่ยได้นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของภาพระยะสั้นเนี่ย มีโอกาสนะครับที่ตัวของ SET Index เนี่ยอาจจะมีการฟื้นนะครับไปทดสอบ 1,595 โทษครับ 1,575 ถึง
70
1,580 จุดอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าสมมติว่า เย็นวันนี้เนี่ยมันเป็น net buy นะครับในฝั่งของฟิวเจอร์นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ากลายเป็นว่านักลงทุนสถาบันหรือรายย่อยเลือกที่จะรับนะครับแล้วนักลงทุนต่างประเทศเนี่ย short ในฟิวเจอร์นะครับ
อืม
วันนี้ทับนักลงทุนต่างประเทศเป็นขา short ในฟิวเจอร์นะครับแสดงว่าแนวรับที่ 1,560 เนี่ยมันจะเอาไม่อยู่นะครับแล้วก็จะมีโอกาสย่อลงต่อนะครับไปทดสอบบริเวณ 960 นะครับ 960 ถึง 962 จุดซึ่งถ้าเทียบเป็น SET Index นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,540 ครับผม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ
วันนี้ทำอะไรวันนี้ก็คือดูว่าตลาดเนี่ยมันยืนแล้วแหละนะครับ 1,560 เพียงแต่ว่าตามในเรื่องของตัว net buy net sell นะครับใน future นะครับใน future ว่าในตัวของ
ค่ะ
SET 50 Index Future เนี่ยครับมันนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเป็น net buy หรือเปล่าถ้าสมมติว่าเป็น long สุทธินะครับเข้ามาตลาดมันจะมี
อืม
rebound นะครับกลับขึ้นไปทดสอบ
ค่ะ
1,580 อีกรอบหนึ่งครับผม
อ๋อค่ะแล้ว
อืม
ครับ
สำหรับหุ้นล่ะคะ
ในตัวหุ้นนะครับเราก็เรียกว่าเน้นไปที่หุ้นรายตัวแล้วก็เรียกว่าถ้าเป็นหุ้นกลางหน่อยก็ต้องทนถือนะครับแล้วก็ถ้าภาพระยะสั้นในแง่ของการเก็งกำไรเนี่ยถ้าหลุดแนวรับสำคัญหรือจุด stop loss ที่กำหนดเอาไว้นะครับก็ต้องถอยด้วยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าตลาดถ้ามันมีการลงแรงๆอย่างที่พยายามเตือนเตือนเตือนอยู่เนี่ยถ้าสมมติว่ามันลงแรงจริงมันก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับต่อให้หุ้นมันดีๆนะครับผม
ค่ะ
ครับก็ไปที่หุ้นรายตัวเลยนะครับ
อ่า ได้ค่ะ TRC
เมื่อเช้านะครับมีครับผม
ใช่ไหม
ครับ
เชิญค่ะพี่
ฮัลโหลครับว่าไงครับ
ค่ะ TRC ค่ะ
โอเคครับผมTRC นะครับโอ้มีแรงสู้เข้ามานะครับโชคดีไปนะครับดูแนวต้านนะครับที่
ค่ะ
1.80 นะครับน่าจะได้ขึ้นทดสอบนะครับสำหรับตัวของ TRC นะครับ 3-4 วัน 2-3 วันที่ผ่านมาเขาทดสอบเรียกว่าพักฐานนะครับให้เราเห็นละนะครับแล้วก็วันนี้มันดีดกลับมาก็ confirm ในแง่ของการขึ้นต่อนะครับแล้วก็เล็งแนวต้านที่ 1.80 สำหรับตัวของ TRC ครับผม
ค่ะ
อืม
อย่าลืมนะครับหลุด 1.60 นี่ตัวใครตัวมันเลยนะครับสำหรับ TRC นะครับผม
<laughs> ดูดีๆนะคะ 1.60
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็เอาตัวเก็งกำไรก่อนนะครับในตัวของ TV Direct นะครับ TVD นะครับที่เราดูกันประมาณ
ทีวีไดเรกอือฮึ
2.50 2.52 นะครับแล้วก็
ทีวีไดเรก
วันนี้เนี่ยลงไปทดสอบรับสำคัญนะครับที่ 2.40 นะครับการดีดกลับนะครับถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็เป็นการย่ำลงไปทดสอบเส้น200วันนะครับที่
ค่ะ ตัวย่อเลย
2.40 2.42 แล้วดีดกลับถือว่าโอเคอยู่นะครับตัวนี้ยังขอถือต่อนะครับแล้วก็ลุ้นขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่
ค่ะ
2.7 กับ 2.80 ถึง 2.8 ดูขายเลยนะครับสำหรับ TV Direct ครับผม
ค่ะ TVD นะคะ
ใช่ครับ
อ่า ต่อไปค่ะ
ตัวของ IVL นะครับวันนี้ยังไซด์เวย์อยู่นะครับ IVL ติดอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามีการย่อลงต่อนะครับไปแถวแถว34นะครับคนที่มีต้นทุนแถวแถว36ซื้อถั่วได้นะครับซื้อถั่วได้นะครับแต่ถ้าไม่มีเลยแถว35ผมก็ว่าน่าสู้ครับเพราะว่า ราคามันไม่แพงนะครับราคามันไม่แพงนะครับตัวนี้ถ้าลงเดี๋ยวหาจังหวะซื้อเพิ่มต่อนะครับ
อือฮึ
ค่ะ
ครับ
IVL
ใช่ครับ
ค่ะ ต่อไปค่ะ SGP ป่ะคะ
ครับผม ตัวของสยามแก๊สนะครับ SGP นะครับกำไรเนี่ยออกมามันค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยมันต่ำมากนะครับก็13
ค่ะ
บาทดูซื้อนะครับดูซื้อนะครับแล้วก็ ถ้าลงต่อนะครับมี 2.5 กับ 12 บาทนะครับเป็นจังหวะซื้อเพิ่มคืองบเนี่ยเขา confirm แล้วนะครับเพียงแต่ว่าราคาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ขึ้นเพียงแต่ว่า downside เราเริ่มเห็นแล้วว่าถ้าลงไป
อืม
12 บาทเนี่ยยังไงตัวนี้ก็ไม่น่ากลัวเลยนะครับสำหรับตัวของสยามแก๊สครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ครบแล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ในตัวของหุ้นที่เป็นระยะกลาง
ครบแล้ว
ที่เพิ่มเติมนะครับที่เพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
ให้จับตา2ตัวนะครับให้จับตา2ตัวนะครับอาจจะมีการกลับตัวนะครับที่แนวรับสำคัญนะครับ
อืม
ให้จับตานะครับ ซื้อเพราะทุกคนติดอยู่ด้านบนเพียงแต่ว่ามันจะมีรอบของการ rebound นะครับให้เห็นนะครับ
ค่ะ
ตัวแรกนะครับไม่ต้องซื้อนะครับ2ตัวนี้นะครับย้ำไว้ก่อนนะครับ
ให้จับตาเนาะ
เราเตือนเฉพาะคนที่เรียกว่าติดอยู่นะครับมันจะมีรอบของการ
ค่ะ
rebound นะครับไม่ต้องซื้อนะครับไปซื้อ IVL หรือสยามแก๊สนะครับสบายใจกว่านะครับตัวแรกเป็นตัวของ
อืม
BA ครับบางกอกแอร์เวย์ครับ
BA อือฮึ
อืมค่ะ
ใช่ครับ บางกอกแอร์เวย์นะครับสำหรับคนที่มีต้นทุนแถวแถว22นะครับหรือ24นะครับ 20.40 นะครับ แถวเนี้ยน่าซื้อถัวเฉลี่ยนะครับ เพราะว่า มันย่อลงมาทดสอบจุดต่ำสุดเดิมนะครับ ที่มันเคยลงมาแถวๆ
ค่ะ
20.3 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวของ BA เนี่ยที่ย่อลงมาแล้วก็พยายามเรียกว่ามีการ rebound ในช่วงสั้นให้เราเห็นเนี่ย 2-3 วันละ
อืม
มันอาจจะเป็น bottom นะครับ มันอาจจะเป็น bottom ของเขา แล้วจะมีโอกาสดีดนะครับ ไปทดสอบบริเวณ 22 นะครับ แล้วคนที่ติด
ค่ะ
BA เนี่ยผมคิดว่าถ้าแถวเนี้ยได้ถัวนะครับ มันจะแก้หุ้นนะครับที่ติดอยู่เนี่ยออกได้นะครับแก้หุ้นที่ติดออกอยู่ได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตัวของ BA นะครับ แถวเนี้ยสำหรับคนที่ติดนะครับ เป็นจังหวะ ซื้อถัวเฉลี่ยนะครับ เพราะว่าดู downside ไม่ลึกละ มันจะมีโอกาสดีดนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะการดีดเนี่ยต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ แต่ว่าราคาตรงนี้น่าจะเป็นจังหวะเข้าถัวได้ครับผม
ค่ะและอีกตัวล่ะคะ
อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้อาจจะเรียกว่า ยังไม่ 50-50 หน่อย แต่ว่าดูน่าสนใจนะครับ จะเป็นตัวของ BA Beauty ครับ Beauty
อ๋อบิวตี้ค่ะ
บิวตี้อืม
ครับ Beauty นะครับราคาของ Beauty เนี่ยมันย่อลงมานะครับ ทดสอบ 20.5 แล้วมัน sideway ประมาณ 1 สัปดาห์ละนะครับ มันมีโอกาสนะครับที่ Beauty เนี่ยจะดีดนะครับที่แนวรับสำคัญนะครับ กลับขึ้นไปด้านบนนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ เพราะราคามันอยู่ด้านบน
ค่ะ
แต่คนที่ติดอยู่นะครับ มันจะมีรอบของการดีดให้เราเห็นนะครับ น่าจะไปได้ประมาณ 11.5 ถึง 11.8 นะครับ แล้วถ้าคนที่ติดอยู่แถวๆ 12 เนี่ย มันน่าจะออกได้แถวนั้นนะครับ ในตัวของ Beauty มีลุ้นในแง่ของการ rebound กลับขึ้นไป แต่ตัวนี้ไม่ซื้อถัวนะครับ ถ้าจะซื้อถัวให้ซื้อถัว BA แทนนะครับ เพราะว่าราคานะครับในตัวของ Beauty เนี่ยมันยังไม่ใช่สัญญาณของการเข้าซื้อหรือว่าซื้อถัวเฉลี่ย เพราะว่าเรายังไม่เห็นว่าไอ้ตรงรับสำคัญเนี่ย แถวเนี้ยมันรับอยู่หรือเปล่าครับผม
ค่ะก็
อืมครับ
ครับ
มี2ตัวเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะเราไปดู Set 50กันค่ะ
ครับในตัวของSET50 นะครับ อย่างที่เล่าไปตอนแรกนะครับ ว่ามันพยายามยืนนะครับที่บริเวณ 980 นะครับ ซึ่งตรงนี้มันถือเป็นแนวรับหนึ่งแต่จุดที่เรามองเนี่ยเรามองที่ 975 นะครับ เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้นะครับให้ดูเลยนะครับ ถ้า S50 นะครับ H17 นะครับหลุด
ค่ะ
978 นะครับ หลุด 978 นะครับ คนที่มี short อยู่นะครับ ให้รอขายที่ 970 ได้เลยนะครับ
รอขาย970นะคะ
ใช่ครับครับ แล้วก็คนที่เรียกว่ามีในเรื่องของ short อยู่แล้วนะครับ ถ้ามีการดีดนะครับกลับขึ้นไปที่ 984 ถึง 986 นะครับ ตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสย่อนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ติดอยู่แถวๆ984 ผมคิดว่ายังสามารถถือในฝั่ง short ได้นะครับ ยังสามารถถือในฝั่ง short ได้ ยกเว้นมันเบรก
ค่ะ
990 นะครับ กลับขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยถ้ามี short อยู่ต้องขอ stop loss ออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าตลาดมันมีเรียกว่าการดีดที่แนวรับสำคัญ แล้วก็มันอาจจะ เบรกขึ้นไป มันอาจจะทดสอบ 1,580 แล้วมันอาจจะทะลุก็ได้เพียงแต่ว่าจังหวะเนี่ยผมคิดว่าตรง 985 986 ที่ดูกันอยู่เนี่ยผมคิดว่ามันน่าสู้มากๆในแง่ของกลยุทธ์ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วทองคำล่ะคะ
ทองคำก็เน้นถือ short อยู่นะครับแล้วก็ดูแนวต้านนะครับที่ 20,700 นะครับ 20,700 นะครับเป็นจุด stop loss สำหรับการ open short ในรอบนี้นะครับเพราะว่าทองเนี่ยมันกำลังจ่อแนวต้านที่ 1,240 นะครับถ้ามันมีการย่อเนี่ยจุดเนี้ยมันจะลงแรงนะครับแต่ถ้ามันมีการดีดเหนือ
อืม
1,240 ขึ้นไปมันอาจจะวิ่งขึ้นไปชน 1,250 แล้วเดี๋ยวหาจังหวะ short ใหม่ทีนึงแต่ถ้าเรียกว่าทนไม่ไหวนะครับในตัวของGold Future เนี่ยเบรก 20,700 นะครับอาจจะ stop loss ในฝั่ง short ออกไปก่อนครับผม
ค่ะได้ค่ะพี่ธีรศักดิ์ขอบคุณนะคะ
อืม
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็
ครับสวัสดีครับอืม